ต่อจากตอนที่แล้วที่เราได้พูดคุยกันไปว่าการเลี้ยงดูมี4ประเภทและข้อดีข้อเสียของแต่ละประเภท วันนี้เราจะมาดู4รูปแบบความผูกพันที่จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ตอนโตด้วย มาฟังกันต่อค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mom Needs Matcha เรารวบรวมเรื่องราวการเลี้ยงลูกไว้ที่นี่แล้ว อย่าลืมกด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ คือเรามีคุยเรื่องวิธีการเลี้ยงลูกไป4ประเภทใช่ไหมคะ ทีเนี้ยมันจะต่อมาเป็นผลลัพธ์เป็น attachment เนาะ attachment มีแบบไหนบ้างนะคะพี่เปิ้ล
Attachment มันมีก็มีสี่แบบเนาะอันที่ถ้าเราเลี้ยงแบบเอาใจใส่มาดีๆเนาะเราลูกจะรู้สึกว่า พ่อแม่เอาแน่เอานอนได้ พ่อแม่อยู่ตรงนี้เสมอเพื่อเขา
โอเค
เราก็จะได้เป็น attachment แบบ secure secure คือมันมั่นคงดีที่สุด
อันนี้ดีที่สุดเลย แม้ว่าเราจะอาละวาดบ้างนิดหน่อย ก็ยัง secure อยู่ใช่ไหมพี่
secure อยู่
โอเค
<laughs> สลับกันอาละวาด
ไม่ใช่ว่าแม่แบบต้องสงบนิ่งตลอดเวลาแล้วถึงจะ secure
โอ้ประโยคนี้ดีมากเลยปุ้มเพราะว่าลูกเขาจะรู้แล้วว่าถึงแม้แม่ว่าแม่จะอาละวาดแต่เดี๋ยวแม่ก็ดีเหมือนเดิมแม่ก็รักฉันเหมือนเดิมแม่แค่หลุดไปนิดนึงอย่างนี้
โอเค
<laughs> มัน secure
โอเค secure อยู่ ดีใจจัง โอเคค่ะ
<laughs> เนาะ
อันที่สองค่ะ
อันที่สองแบบ anxious เนาะ anxious คือแบบกังวลเป็น attachment แบบที่ลูกกังวล
อ๋อ
กังวลยังไงคือไม่มั่นใจว่า แม่จะตอบสนองเขาได้ทุกครั้งและแบบนี้สม่ำเสมอได้จริงๆไหมคือมันอาจจะไม่ได้โยงกันว่า authoritative เชื่อมกับอันนี้เนาะมันเป็นรูปแบบการแสดงออกของพ่อแม่มากกว่าถ้าเป็น
ไม่ได้เป๊ะ
anxious มันคือความต้องการคือเขากังวลว่าเขาจะไม่ได้มัน ไม่ได้ความรักไม่รู้ว่าแม่จะอยู่ตรงนี้เพื่อเขาจริงไหมมันเหมือนเด็กขาดความรักอะ anxious มันเป็นรูปแบบของเด็กที่เขาจะกังวลกับและสงสัยกับความรักของพ่อแม่ไม่ใช่สงสัยขอโทษเอาใหม่
เหมือนแม่บอกจะมาก็ไม่มาอย่างนี้ไหมพี่
ใช่คือพ่อแม่ที่ไม่ทำตามสัญญา
อ๋อ
มันจะทำให้ ไม่แน่นอนไม่ทำตามสัญญา เขาเลยไม่แน่ใจว่าพ่อแม่ยังรักเขาไหม
อ๋อเหมือนหลอกลูกว่าเดี๋ยวมาแต่ไม่มา
ยังอยู่ตรงนี้เพื่อเขาไหมเขาก็จะกังวล ใช
ไป่ไปมามาแบบนี้
ใช่
อ๋อ
เด็กเขาก็จะมันก็จะเป็นความแบบต้องการความแน่นอนจากแม่ว่าเธอจะไม่ทิ้งฉันแม่กับพ่อจะไม่ทิ้งฉัน
อื
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมันอาจจะออกมาเป็นรูปแบบของการเรียกร้องเมื่อโตขึ้นนะเรียกร้องเยอะหมายถึงว่าเพื่อจะให้พ่อแม่สนใจเขาอะเพราะเขากังวลกลัวว่าพ่อแม่ไม่ได้รักเขา
ม อืมแล้วมันจะมีผลความสัมพันธ์ตอนโตยังไงพี่เปิ้ล
ก็จะมีความสัมพันธ์ตอนโตคือเวลาจะไปสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับบุคคลอื่นๆก็จะเข้าไปด้วยความกังวลว่าเขาจะทิ้งฉันไปไหม
จะติดหนึบไหม หรือว่าขี้โมโห
อาจจะได้ทั้งคู่ คือความโกรธเนี่ยมันเป็นsecondary emotion เนาะมันคือสิ่งที่ถ้าเป็นภูเขาไฟคือมันอยู่ส่วนบน
อ๋อ โอเค
คือที่แสดงออกมาเนาะแต่ข้างใต้มันคือ primary emotion คืออารมณ์แรกที่มันทำให้เกิดไอ้ความโกรธ
อ๋อ
อารมณ์แรกคือกังวล
อ๋อ
กังวลว่าเธอจะทิ้งฉันไป เพราะฉะนั้นฉันต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างหรือทุกอย่าง
อาจจะขี้งอนไปเลยหรือว่าติดแฟนสุดๆไหมพี่
ทิ้ง อันนี้คือเป็นพฤติกรรมละ
อ๋อ
ที่เขามันที่ตอบสนองต่อความกังวล
โอเค
ถ้าติดแปลว่าสิ่งที่เขาคิดอาจจะเป็นว่าถ้าฉันตามเธอหนึบอย่างเงี้ย เธอ
อ๋อ
ก็น่าจะไม่ทิ้งฉัน หรือถ้าเขา
โอเค
ปกติต้องโทรคุยกันวันนี้หายไป5นาทีโกรธเห็นไหมความโกรธคือ
โอ้โห
secondary emotion แต่ถ้าดูดีๆ
อ่าแต่คือความกังวล
จริง ๆเขากังวลนะ กังวลว่าจะถูกทิ้ง
อ๋อ
อันนี้มันก็คือไปสอดคล้องกับเรื่อง attachment style เนาะว่าเด็กๆ
อื ม
เนี่ย
anxious
anxious มาพ่อ ก็ถ้าในทางปฏิบัติที่เราจะเห็นก็คือ เช่น ไปทำงานบอกลูกว่าจะกลับ1 ทุ่ม แต่แล้วก็หายไป
อ๋อน่าสงสาร
ลูกมาเกาะประตูรอ 2 ทุ่มทำไมแม่ไม่มา
อ๋อผิดสัญญาบ
หรือเข้าโรงเรียนแล้วอะผิดสัญญาบ่อยๆ
่อยๆอย่างสม่ำเสมอ
ใช่
เป็นเวลานาน
อะไรอย่างนั้น จนลูกก็แบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามาไปไปเอาแน่เอานอนไม่ได้แบบนั้นนะคะ
อืม โอเค อ่ะ
อันนี้ที่สองเนาะ
อ่า
ที่ attachment อีกอันก็จะเป็น avoidance
โอเค
ก็คือ อันนี้คือ เหมือนเคยคาดหวังว่าจะได้แต่ก็
อืม
ไม่เคยได้
อันนี้คือปล่อยปละละเลยไหมพี่
ปล่อยปละละเลยคือสุดท้ายเด็กไงเด็กๆที่พ่อแม่เลี้ยงมามันก็เป็น
โอเค
ตั้งแต่เกิดเนาะมันมี
อืมอืม
bonding ตั้งแต่อยู่ในท้องอะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นพอคลอดมาเขาก็ต้องการการตอบสนองจากผู้คนที่เลี้ยงดู
อืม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 
อยู่แล้ว ทีนี้พอเขาเริ่มโตมันก็จะเกิดการถ้าพ่อแม่ไม่สนใจไม่ดูแลไม่อะไรปล่อยปละละเลย มันก็อาจจะมีการเรียกร้องขอบ้าง เช่นร้องไห้ร้องไห้จะสดให้หันมาดูแล แต่มันไม่ได้
อ๋อ
อาจจะร้องครั้งที่สองก็ได้อะร้องหน่อยดูซิจะมาไหมเอาไม่มา
อ๋อ
มันก็เกิดการเรียนรู้ว่าถึงฉันจะเรียกร้องแค่ไหน
อ๋อ
เธอก็ไม่มานี่นา
ถูกทิ้งจนชิน
ถูกทิ้งจนชิน แต่ถามว่าเขา need ไหม
อื
เขา need
ม
เพราะมันอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์มันคือต้องการน่ะ
ก็ยังต้องการอยู่
ต้องการความรักและการดูแล
แต่มันจะกลายเป็นความเฉยชาไหมพี่แบบฉันชินละเจ็บจนชิน
ใช่ใช่
อ๋อ
เจ็บจนชินแต่ว่าเอาจริง ๆ เขาก็ไม่ได้อยากชินไง
เขายังอยากได้อยู่จ้ะ
ก็อยากได้อยู่
แต่ไม่กล้าขอแล้ว
อือ
แล้วโตมาเป็นไงพี่ความสัมพันธ์
จะไม่เวลามีความสัมพันธ์กับคนอื่นคือ เข้าแล้ว มันจะมีเส้นอยู่ประมาณเนี้ยเส้นขีดไว้อยู่ระยะหนึ่งอะว่าเพราะไม่กล้าเข้าไปลึก
เราก็เลิกอย่างเงี้ยเหรออ๋อคบไปพักแล้วก็เลิกคบไปพักแล้วก็เลิกอย่างนี้
แล้วก็เลิก กลัวผิดหวังกลัวผิดหวัง เพราะว่าเมื่อก่อนเคยอยู่กับพ่อแม่เคยเรียกร้องแล้วมันไม่ได้อะเพราะฉะนั้นมัน้จะไม่มี
มันไม่ได
attachment ที่เป็นลึกที่ลึกอะที่สัมพันธ์ได้แน่นเขาก็เรียนรู้เลยว่ามันไม่มีใครที่จะให้ความสัมพันธ์
อ๋อ เหมือนทะเลาะกันครั้งหนึ่งก็เลิกเลยอย่างนี้
อะไรแบบนั้นนะหรืออาจจะไม่ถึงขั้นคบด้วยนะบางทีแล้วแต่คนเนาะบางคนก็ตื้นๆอะ
ตื้นๆอ๋อตื้นเลย โอ
พอจะเริ่มให้ใจไปอยากจะสัมพันธ์ลึกกว่านี้ก็พอดีกว่าฉันกลัว
้ ไม่ไหวแล้ว กลัวกลัว อ๋อมาจากความกลัว
เป็นความกลัว ใช่
โอเค
อืมก็ใช้ความกลัวเป็
อืม เป็น drive หลักเลยแหละ
น drive หลักเป็น primary emotion ของเขา
อ๋อ
อืม
อ่าประเภทที่สี่ค่ะ
อันนี้มันเป็น disorganized อันนี้จะเป็นผสมกันระหว่าง
โอ้
anxious กับ avoidant เนาะ
ดูวุ่นวาย
ผลักวุ่นวายอยากได้ก็อยากได้แต่พอเขาจะเข้ามาก็ผลักเขา
อ๋อ อ้าวสับสนเลย
เป็นสับสนเพราะว่าอันนี้ก็คือความไม่แน่ไม่นอนของการเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กเหมือนกัน พ่อแม่จะอาจจะเป็นแบบบทจะมาก็มาจะไปก็ไปหรือพ่อแม่ที่ลูกเดาอารมณ์ไม่ได้
อืม อ
เช่นื
ม
วันนี้อารมณ์ดีโอ้ลูกก็เข้าไปด้วยความอารมณ์ดีเพราะอยากคุยคุยดีวันนี้คุยดีอีกวันนึงลูกก็เข้าไปเหมือนเดิมอะว่าจะไปเล่นกับพ่อแม่ปรากฏโดนตวาดใส่
อ่า
เขาก็ ลูกก็ไม่แถมไม่ได้รับคำอธิบายเนาะว่าพ่อแม่พ่อเป็นอะไรแม่เป็นอะไรเขาก็จะแบบตกลงมันยังไง สิ่งที่จะได้ยินจากเด็กกลุ่มนี้เนาะเวลาที่คุยที่เป็นแบบ disorganized pattern ก็คือเขาจะบอกว่า หนูต้องคอยเดาอารมณ์ แม่ตลอดหรือพ่อตลอดว่าวันนี้เขาจะดีหรือเขาจะร้าย
อื มโอเค
อืม
คือจะต่างจาก anxious เพราะว่า anxious เหมือนจะเป็นการมีตัวตนอยู่
อืมอืม
เดาทางการมีตัวตนไม่ได้แต่ว่า disorganized เหมือนอารมณ์มากกว่าละ
ก็
เป็นทางแง่อารมณ์ของพ่อแม่
เป็นในแง่ การปฏิบัติด้วยส่วนหนึ่งก็คือเหมือนแบบ
อ๋อ
เออ อยู่เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวไม่อยู่ด้วยส่วนหนึ่งแถมอารมณ์ดีคือเขาไม่เขาเดาเขาคาดเดาทางไม่ถูกอ่ะ
อันนี้ดูวุ่นวายสุดเลยอันนี้แย่สุดเลยไหมพี่
มันวุ่นวายไปหมดอ่ะ แย่สุดแย่สุด
แล้วเขาจะมีความสัมพันธ์ได้ไหมโตมาหรือว่าไม่ไหวแล้วถ้า type นี้
ได้ได้นะพี่วันเขายังน่าจะยังได้ไม่ใช่น่าจะได้ได้แหละได้ก็คือแต่เขาก็ต้องจัดการคือสุดท้ายเด็กก็ต้องถ้าเกิดมาถึงขั้นนี้แล้วสุดท้ายเด็กก็ต้องจัดการที่ตัวเอง
อืม อืมอืม อืม
อาจก็ต้องผ่านการนี่แหละคืออยากมาเจอผู้เชี่ยวชาญนี่แหละ
อ๋อสุดท้ายจะมีความสัมพันธ์ได้ต้องมาต้องมาหาคนช่วยก่อนแหละ
<laughs> ถ้าเยอะเกินไป จะอย่างนั้นได้ไหมก็อาจจะดีกว่ามั้งถ้าเขามีปัญหาสุขภาพจิตแล้วนะหรือพี่คือพี่อาจจะฟันธงไม่ได้ว่าควรมาหรือไม่ควรมาเนาะเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวเขาอะมองว่าเรื่องนั้นมันเป็นปัญหาไหมสมมติว่าเขาเริ่มมีแฟนเนาะเด็ก20ก็ได้อะเริ่มมีแฟนแล้วมันมีปัญหาจริงๆแล้วเขาดีลกับมันไม่ได้จนเขาทุกข์อะบางทีเขาก็ต้องการผู้เชี่ยวชาญ
อ่าเข้าใจเข้าใจ อ่า
แต่ถ้าเขาดีล
เข้าใจ
แต่ถ้าเขาดีลกับมันไปได้ก็อาจจะเป็นความเป็นตัวเขาคือมันก็กลายเป็นเรื่องของบุคลิกภาพเรื่องอะไรของเขาไปอะมันก็จะเขาก็จะเติบโตเป็นในแนวทางของเขาโดยที่ไม่ได้ทุกข์
โอเค เออหาวิธีอ๋อ
หาวิธีด้วยตัวเขาเองก็มี
แต่สุดท้ายแล้วอันที่ดีที่สุดคือ secure attachment
ดีที่สุด
อันนี้ก็คือโตมาจะมีความสัมพันธ์ที่ healthy
อืม
คือสามารถแบบมีความสัมพันธ์ที่ดีได้อยู่ยาวได้
อืมอืม
แล้วก็ไม่พยายามไปติดหนึบไม่โมโหเกินไป ประมาณนั้น
อืมเรียกว่าสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยแล้วกัน
อ่า
กับคนอื่นได้เพราะว่าส่วนที่เหลือไม่ว่าจะเขาเรียกอะไรอะคบกันแล้วมีความสุขไหม
นะมันยากมันต้องไปจัดการ
คบกันได้นานแค่ไหนอารมณ์เป็นยังไงอันนี้เป็นเรื่องแบบ pattern ของ
เข้าใจ
couple นะของคู่ในแต่ละคู่อีกที
อ่า โอเค
แต่แน่นอนแต่ที่ confirm ได้หรือว่าที่แนวโน้มที่ดีคือเขาจะรู้สึกว่าโลกนี้ปลอดภัย
เหมือนมีต้นทุนดีกว่าคนอื่นแหละเพราะว่ามาแบบใจฟูมาแล้วมาแบบพร้อมจะก้าวต่อไปได้
อ่าใช่ อืม อะไรแบบนั้น
ตอนหน้าห้ามพลาดเลยค่ะเพราะเราจะมาคุยกับพี่เปิ้ลเรื่องวัย Pre-teen หรือช่วงอายุ 9-12 ปี พี่เปิ้ลจะมาตอบหลายๆคำถามเกี่ยวกับวัยนี้ ซึ่งจะช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับวัยรุ่นที่จะตามมา พบกันตอนหน้าค่ะ